สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนผึ้งนะครับ อันนี้เป็นลานกางเต็นท์สตรีมแคมป์นะครับ เออ นะ ไอ้ส่วนตรงนู้นเป็นบ้านฐานฮีรันนะครับ แล้วก็เป็น เดอะที ที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีไฟฟ้า ให้ใช้ด้วย นี่เป็นน้ำตก โน้นลานอยู่ตรงนู้นแล้วครับ กลางยาวมาเลย นี่ อันนี้เต็นท์เราอยู่นี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ก็จะชันหน่อยแต่ชันไม่มาก รถเก๋งมาได้ทุกชนิดครับ จากทาง ลาดยางก็จะเป็นทางลูกรังประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็เลี้ยวซ้ายลานกลางเต็นท์เลย เข้ามาไม่ลึกครับ ที่นี่ก็มีไฟฟ้ามีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แต่ว่า Wi-Fi เขา ไม่ค่อยแรงครับ แล้วก็สัญญาณมือถือมีนะ เอ เอส ลานกางเต็นท์เขากว้างนะครับ แล้วก็ ร่มรื่นมากเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านริมน้ำ เนี่ย มุมนี้มุมนี้ถือว่าสวยเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนริมน้ำนะครับ ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลย ตรงนี้กลางได้หมดเลย มาดูห้องน้ำนะครับ อันนี้ห้องน้ำหญิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำชาย นี่ห้องน้ำชาย ก็จะเป็นสุขาด้วยเป็น ที่อาบน้ำด้วย นะ ไม่มีน้ำอุ่น มีสายชำระให้นะครับเป็นแบบนี้ทุกห้อง ทั้งหมดมีเจ็ดห้อง มีที่ล้างจาน